ไปแล้วอู้ ไซส์สวย อุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยลูก
ตอนแรกใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะ ไอตัวนี้ที่มันกัดแม่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็ไซส์นี่แหละเนี่ยเนี่ยไซส์นี่แหละ ถูกต้อง
ไม่แม่แม่รู้ไหมตัวที่หลุดตัวเท่าขา
อุ้ยทำไมกัดลึกจัง
มันส่งสายไง
โอ้โห อุ้ยไซส์ เนี่ยบ่อนี้ไซส์นี่แหละเนี่ย ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
อืม
ตัวแรกที่กัดหนูหลุดอะ โลกว่า ปล่อยปล่อย
ถุงมือจับไม่งั้นมัน ดิ้น
โอ้กัดแน่นเลย
กินลึกยังวะ
ก็หนูส่งสายนานไง ส่งปุ๊บหนูก็ซัดเต็มคอดิ้งไปไงเป็นไงเนี่ย
ลงลึกเลยนะจะตายไหมเนี่ย
เป็ดอยู่ฝั่งไหนวะ เออได้แล้ว
อืมเยี่ยม อ่ะ เอาถุงมือมาใส่ป้า อันนี้ตัวที่ห้านะคะ ตัวที่ห้าของเรา
หนูต้องตัดหนูต้องตัดสายออกไหมเนี่ยสายแม่งเป็นขุยแล้ว
ปลาลงถุงก่อน
ตัวแรกอะตัวแรกต้องมีโลโลแปดโลเก้าอะเท่าขา
ชรวบ เนาะ ตัวที่หยุดไปอะเนาะ
ตัวที่หนูวัดอะแม่งพันอย่างนี้เลยแม่
ใช่ ไอตัวที่กระโดดกัดแม่ตรงนี้ไซส์นี่แหละสองตัวแล้วก็ตรงมุมนู้นน่ะน่าจะโลอยู่ที่มันกัดแม่น่ะมัน
โหโคตรใหญ่
มันวิ่งแบบ วิ่ง ผ่าป่าหญ้ามาแบบพุ่งพุดเข้ามาเลย
โอ้ยของหนูนี่มาอย่างนี้เลย ตูมมาทั้งตัวเลย
อืม มันแบกป่าหญ้ามาไม่ทันไงมันเลยก็เลยงับเหยื่อไม่ทันแม่ก็ตกใจด้วยเสือกดึงเหยื่อหนีจากป่า วันนี้เราได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ไม่รู้อย่าไปนับ
ห้าหกหก
ไม่ต้องนับหรอก
หกตัวอืม ตอนนี้ก็ อุ้ยบ่ายสามโมงเก้านาที เราจะกลับสักประมาณหกโมงนะคะหกโมงเนาะ ห้าโมงเราค่อยตีรถกลับ ใช้เวลากลับบ้านประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ถึงนู่นบ้านก็ประมาณหกทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งได้อยู่ไปแถวแถว ถ้าไปถึงท่ามาปางอะแม่ชินทางอยู่แต่แถวแถวนี้ยังไม่ชินเอาให้พ้นบางอ้อก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยววิทย์กันต่อ
เอามือบังไฟหน่อย เสร็จแล้ว
โอเคไปวิทย์กันต่อ